สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ไปชมกันเลยค่ะ
นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคอีสาน นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคอีสาน แบ่งออกเป็นสามลักษณะ ได้แก่ กลุ่มอีสานเหนือ จะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากประเทศลาว ซึ่งได้แก่ เซิ้ง ฟ้อน และลำ เช่น เซิ้งกระติบข้าว เซิ้งโปงลาง เซิ้งแหย่ไข่มดแดง ฟ้อนผู้ไท เซิ้งสวิง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง เช่น แคน พิณ ซอ โปงลาง ต่อไปกลุ่มอีสานเมืองโคราช เป็นกลุ่มวัฒนธรรมเฉพาะในเขตจังหวัดนครราชสีมา มีลักษณะการแสดงที่โดดเด่น คือ การเล่นเพลงโคราช มีลักษณะคล้ายกับการเล่นประเภทเพลงฉ่อย ลำตัดของภาคกลาง มีความสนุกสนาน เป็นการใช้ปฏิภาณไหวพริบของผู้ขับร้อง และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มอีสานใต้ ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากประเทศกัมพูชา เช่น รำกระทบสาก รำตั๊กแตนตำข้าว เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง เช่น รำมะนา พิณ เรามาดูการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานกันนะคะ การแสดงเซิ้งแหย่ไข่มดแดง เซิ้งแหย่ไข่มดแดง เป็นการประกอบอาหารหรือหาอาหารของชาวอีสาน มักจะอยู่กับธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่เดินออกจากบ้าน ฝ่ายหญิงจะถือถังใส่น้ำและเศษผ้าเหน็บไว้ที่เอว ฝ่ายชายจะถือไม้ยาวผูกตะกร้าที่ปลายไม้สำหรับแหย่ไข่มดแดง และเริ่มมองหารังมดแดง จากนั้นจะเป็นท่าแหย่ไข่มดแดง สุดท้ายเป็นการเก็บอุปกรณ์และเดินทางกลับบ้าน ต่อไปเป็นการแสดงฟ้อนภูไท ฟ้อนภูไทเป็นการละเล่นพื้นเมืองอย่างหนึ่งของชาวภูไท เดิมการร่ายรำแบบนี้เป็นการร่ายรำเพื่อถวายพระธาตุเชิงชุมแต่อย่างเดียว ต่อมาได้ใช้ในการแสดงงานสนุกสนาน งานรื่นเริงต่างๆ การแสดงเซิ้งโปงลาง เซิ้งโปงลาง เป็นการแสดงของชาวไทยภาคอีสาน นิยมเล่นกันมากในจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือที่นิยมเรียกกันว่า กาฬสินธุ์ถิ่นโปงลาง การแสดงจะมีทั้งหญิงและชาย ใช้ท่ารำที่ประดิษฐ์ขึ้นตามทำนองเพลง อันเกิดจากความบันดาลใจ ด้วยลีลาคล่องแคล่วว่องไว ดนตรีที่ใช้จะเป็นโปงลาง ต่อไปเป็นการแสดงเซิ้งสวิง เซิ้งสวิง ดัดแปลงท่าฟ้อนจากการที่ชาวบ้านออกไปหาปลา โดยมีสวิงเป็นหลักในการหาปลา เซิ้งสวิงมีการประยุกต์กันมาเรื่อยๆ ท่าฟ้อนจะแสดงให้เห็นถึงการออกไปหาปลา การช้อนปลา การจับปลา และการรื่นเริงใจเมื่อได้ปลามามากๆ ผู้แสดงฝ่ายหญิงจะเป็นผู้ถือสวิง ช้อนไปมา ส่วนฝ่ายชายจะนำข้องคอยไปใส่ปลาที่ผู้หญิงจับได้ การแสดงฟ้อนดึงครกดึงสาก ฟ้อนดึงครกดึงสาก เป็นพิธีทางไสยศาสตร์ที่กระทำเพื่อขอฝน โดยมีครกและสากที่ใช้ในครัวเป็นอุปกรณ์สำคัญ พิธีดึงครกดึงสาก เป็นพิธีที่มีลักษณะง่ายๆ ไม่ซับซ้อน คือเอาครกและสากผูกด้วยเชือกอย่างละเส้น แบ่งผู้ดึงให้เท่ากัน จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม โดยให้มีจำนวนเท่าๆกัน จับปลายเชือกคนละด้าน แต่งเครื่องคล้ายขันธ์ห้า สักการะบูชาเทวดาขอน้ำฝน และตั้งจิตอธิษฐาน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานไปแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณครูได้สร้างผลงานต่อไปด้วยนะคะ และหากมีข้อคำถามใดๆ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคุณครูจะเข้ามาตอบคำถามให้นะคะ สวัสดีค่ะ